ดูดวงคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนสิงหาคมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูดวงคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีนะครับว่าดวงชะตาในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ก็เป็นการสรุปเหตุการณ์แบบสั้นๆ ได้ใจความนะครับอาอาจจะไม่ได้ลงลึกเนาะเพราะดูภาพรวมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยใครอยากทำ wallpaper เสริมดวงแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้ wallpaper เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณสวยๆแบบนี้นะครับ เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะส่งฟรีนะ ก็ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเริ่มกันจากที่ราศีนะครับ สิงห์ละกันนะ คนเกิดราศีสิงห์นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตกันเลยทีเดียวนะครับ ใครเกิดราศีสิงห์นะครับ เดือนสิงหาคมนี้ต้องเร่งมือนะครับ ต้องขยันลงมือทำนะครับ ขยันทำงาน ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วคุณจะร่ำรวยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ ต่อมาราศีกันนะครับ คนเกิดราศีกันดวงคล้ายคนเกิดราศีสิงห์นะครับ ก็คือในสิงหาคมนี้เรื่องการเงินค่อนข้างดีนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คอยอุปถัมภ์คอยสนับสนุน คอยค้ำจุนช่วยเหลือนะครับ ใครเกิดราศีกันนะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดีของคนเกิดราศีกันนะครับ ก็มีรายได้เข้ามามากขึ้น จะมีรายได้เข้ามาหลายทางขึ้นนะครับ ยิ่งขยันยิ่งรวย ยิ่งขยันยิ่งประสบความสำเร็จนะครับ ราศีตุลนะครับ ใครเกิดราศีนี้นะครับ เดือนนี้ต้องพูดให้เป็น ไม่ต้องพูดเก่งนะครับ แต่ว่า เลือกคำเจรจาให้ถูกต้อง เลือกคำเจรจาของคุณให้ดีนะครับ แล้วคุณจะรุ่ง แล้วคุณจะรวย คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะคำพูด เพราะปาก เพราะความกล้าแสดงออกของคุณนะครับ และใครนะครับที่ทำออนไลน์นะ คนเกิดราศีตุลเนี่ยดีมากๆนะครับ ดวงจะรุ่งสุดๆเลยนะครับ ต่อมาคนเกิดราศีพิจิกนะครับ เดือนสิงหาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกงานเยอะนะครับ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อบางอย่างมันแบบ มัน มันไปต่อก็จะไปต่อมันก็ไม่ได้ดีมาก แต่ว่าถ้าถอยหลังมันก็ไม่ดีแน่นอนอ่ะ คือเรียกได้ว่าคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยเดือนสิงหาคมเป็นเดือนตึงๆของคุณนะ ก็อดทนทำไปก่อนนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ชอบหรือไม่ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็ทำไปก่อนนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะรุ่งเรืองนะครับ แต่ว่าก็ต้องอดทนอีกนิดนะครับ หรือใครที่อยากมีรายได้เสริมนะครับ แนะนำให้มาทำออนไลน์นะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเนี่ย ตอนนี้ผมมีคอร์สสอนอยู่ นะครับต่อมาราศีธนูนะครับราศีธนูนะครับคนที่เกิดราศีนี้ในเดือนสิงหาคมเนี่ยถือว่าดวงดีนะเรื่องการงานเนี่ยจะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความชื่นชอบได้รับความชื่นชมในที่การงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย คนเกิดราศีธนูนะผมบอกเลยเดือนนี้เป็นเดือนที่การงานคุณค่อนข้างรุ่งนะครับจะทำอะไรก็รีบทำซะนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ราศีมังกรนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับมีเป็นงานที่ท้าทายนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากสำหรับตัวคุณนะครับแล้วก็ลูกน้องบริวารคุณเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับก็มีอะไรเนี่ยงานที่มันไม่ใหญ่มากก็ให้ลูกน้องทำบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับคนเกิดราศีกุมนะครับในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เสริมนะครับก็เล็กๆอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็เป็นรายได้เสริมที่ดีนะครับเป็น อ่าเรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีก็แล้วกันนะครับใครเกิดราศีกุมเดือนนี้นะเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีรายได้เสริมเข้ามานะครับต่อมาคนเกิดราศีมีนนะครับใครเกิดราศีนี้นะครับดวงชะตาในเดือนสิงหาคมมีเกณฑ์ที่จะโด่งดังมีเกณฑ์ที่จะรุ่งมีเกณฑ์ที่จะรวยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจทำนะครับก็เป็นเดือนที่ดวงดีพอสมควรนะสำหรับคนที่เกิดในราศีมีนนะครับก็สู้ๆนะครับสิ่งร้ายๆกำลังจะผ่านไปแล้วนะครับราศีเมษนะครับเดือนนี้เป็นเดือนกลางๆไม่ดีไม่ร้ายนะครับอะไรที่ทำแล้วเรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้ผลเท่าไหร่เนี่ยเราก็ลองปล่อยวางดูบ้างนะครับบางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง อาจจะรีบเกินไปก็ไม่ดีนะครับเดือนเมษาเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยคนเกิดราศีเมษนะครับก็เกิดช่วงเดือนเมษาหรือว่าคนมีลัคนาราศีเมษเนี่ยก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ต้องพักผ่อนดูแลสุขภาพบ้างนะครับคนเกิดราศีพฤษภนะครับเดือนสิงหาคมนี้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่คอยค้ำชูนะครับใครเกิดราศีนี้ดวงดวงถือว่าดีนะครับก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับราศีมิถุนนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างนะครับจะเจอกับสิ่งที่อาจจะไม่พึงปรารถนาเท่าไหร่นะครับก็เตรียมรับแรงกระแทกไว้บ้างนะครับอ่ามันเข้าวัดทำบุญสวดมนต์นะครับแล้วก็จะได้เจอสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะครับ คนเกิดราศีกรกฎนะครับใครเกิดราศีนี้นะครับดวงชะตาเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนนะครับอย่างใกล้ๆก็ต่างจังหวัดอย่างไกลๆก็ต่างประเทศนะครับมีโอกาสที่จะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งงานนะครับถือว่าดวงชะตาค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปสรุปดวงคนเกิดทั้งสิบสองราศีเดือนสิงหานะครับก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ